ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับ และฉากนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบและสัมผัสกับหัวหน้าผู้นำทีมงานพระเอกของท่านนักร้องของคุณนพรัตน์ไม้หอม และติดตามไปด้วยนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญาครับ
ขอร้องน้องแอมคนสวย โปรดช่วยพี่หน่อยได้ไหม หัวใจเต้นแรงไปหน่อย เป็นบ่อยไม่ค่อยสบาย ไม่ได้กอดคงไม่รอดรักษาไม่หาย โรคนี้มันแปลกจริงเชียวบอกน้องคนเดียว อย่าเที่ยวบอกใคร
ฝากด้วยเชียร์ครับเพลงนำทีมงาน และติดตามไปด้วยดาวตลกคาสโนวา
ใครอะ <laughs> มาแล้วครับหายไป
สวัสดีครับ
กับโควิด
คาสโนวามึงรู้ไหมแปลว่าอะไรเนี่ย
มาวุ่นวายแอมไม่ใช่หมอ มัวรอก็คงไม่ไหว โรคนี้เป็นแล้วสาหัส
จ้า
เห็นที่ต้องตัด ทิ้งไป ป่วยเดียวป่วยใครอยู่ด้วยก็ช่วยไม่ไหว โรคนี้ไม่ธรรมดาไม่กินยาฉีดยาและจะรักษา ยังไง
ปีนี้ต้องเตรียมซื้อแพมเพิร์สรอแล้วนะ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ตดไม่รู้ตัวแล้ว
เออ ก็ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่
ใช่
พี่พูดเล่นไม่เป็นความจริง อย่าทิ้งหนีพี่ไปไหน เกี่ยวกันคู่กันตลอด ได้กอดก็หายชื่นใจ พวกแฟนคลับเขาคอยจับตามองเห็นไหม ทำไมให้ชมดมดอมหากน้องไม่ยอม จะหอมแก้มใคร
แมวจ๋า ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะ
แหมมึงนี่นะมึงมาผิดเรื่อง
ชาชา
พี่ไปหลายวันนะจ๊ะ
เรื่องของพี่
เล่นที่ไหน ใครก็ถามหา หน้าตาก็ดูสดใส
โอ้โหใสเชียว
ปากหวานไม่ใช่เล่นเล่น เรื่องทะเลนทำเป็นวงไว ชอบพกกล้องไม่รู้จะส่องจะดูถึงไหน ไม่เคยสนกับเรื่องสตางค์ใครให้พระดังๆก็แอบไปนั่งปลื้มใจ
นี่ส่องจนตาเสียไปหมดแล้ว หน้าใสเชียวพระคุณช่วงนี้
ใส่จริงเหรอ
นี่ใช้ครีมกวนอิมหรือกวนอูนะ
โอ้ย โอ้โหกวนอิม
อ๋อ
เก่ามากเลยกวนอิมอ่ะ
สมัยนี้ใครจะไปใช้กวนเอมไอ้บ้า
ไม่รู้ บอกให้ใช้กวนอิมไม่เชื่อ
มึงอะไป หายไปนานเลย ใส่ให้เต็มที่เลย
เดี๋ยว
เอ้า
ทำไมมึงทา
งานเข้ามึงแล้วแล้ว
หน้าตาอย่างนั้นนะฮึ
ไอ้เดี๋ยว
งานเข้าเธอแล้วแหละเอ้ย
โอ้โหไม่คุณละข่าวซะด้วยไม่ผัดตัวซะด้วยมาคุณเอ้ย
ใช่
ความมั่นใจสูงมาก
ไม่ต้องกลัวพี่เขาไม่ต้องกลัวพี่เขา
ร้องเพลงคู่สักเพลงกันจ้ะ บ้านของพี่ทำนา
ใส่เลย
ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
เสียงเด็กๆ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ช่างแม่ง
ไม่ถูกกัน
ส่วนตัวอยู่พินอยู่
เดี๋ยว ตุ้งติงตุ้งติงตุ้ง
เสียงยังไงวะ
บ้านก็บ้าน ไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวกูขึ้นเอง
อ่า
อะไรนะ คนละเสียงแต่มึงแต่งตาคนละสีนะวันนี้ บ้านโอ้ยไปเคลือบ
ไม่ยอมรับความผิด
ฟันเหลืองที่ไหนมาเนี่ยหนู
ไม่ยอมรับความผิด
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้อง ขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
เอาอีก มาจากสมุทรสาคร
ไอ้ตั๊ก
มึงไปโควิดเปล่า
ไม่ได้เป็น
ไอ้ตั๊ก
มาตลาดมหาชัยเปล่ามึงอ่ะ
เดี๋ยว
มันไม่เกี่ยวมันเป็นเพลง
มึงไปถีบเด็กทำไมเนี่ย
ก็มันบอกมันมาจากสมุทรสาคร
แล้วไปถีบทำไมอ่ะ
ไม่ได้เป็น
โควิดมาจากที่นู่น
อ๋อแล้วนะเขาบอกรับรางวัล
ไปรับรางวัลก่อน
ไอ้ก๊อฟกูลูกอาจารย์นะ
ก่อน
ใครรู้อาจารย์อาจารย์กูยังถีบซะเลยพ่อมึงอ่ะ
ไอ้นรก
มึงนี่ไม่ให้เกรงใจเลย
กูถีบลูกอาจารย์ได้ไง
ตัวยิ่งบางๆอยู่แขนไม่หักเลยมั้งล่ะ
หายแขนหักไปแล้วยุ่งเลยนะ
ไอ้ต๊อบโควิดใครเขาตัดผมให้มึงกูอยากรู้จัง
อะไร บ้าเอ้ยเราก็ไม่มีอะไรทำไงแล้วแค่อยากให้
เปลี่ยนทรงผมใหม่
เดี๋ยวรอนพรัตน์รับรางวัลสักครู่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ นี
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ผู้หญิงดีนะครับแล้วก็ขอบคุณ
่
ครับผม
ป้าไพเราะนะครับจาก หาดวอนนภานะครับ
ค่ะ
พูดรหัสวอนแล้วกูช้ำจัง
คุณป้าไพเราะให้มา 2,000 บาทนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าให้ผมคนเดียว
คุณไม่ต้องบอกดิฉันก็รู้
อ่านผิดเปล่า
ขอบคุณพี่ผู้หญิงดีนะครับให้มานะครับ 10,000 บาทนะครับ
ให้ผมคนเดียว
ครับ
นั่นไงกูว่าแล้วไง
ถ้าคุณไม่บอกมันไม่กระทบกระเทือนใจพวกเราด้วยนะเนี่ย
กระทบเทือน
เรียกทวงทางอ้อมเดี๋ยวได้ ทวงให้
ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเธอเหลือเกิน
อะไรนะ
ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเธอ
มึงแน่ใจอยู่บ้านเจอกันทุกวันสาบานบ้างไฟไหม้
พูดถึงอ้าวมึงบ้านกูไหม้แล้วมึงจะอยู่ได้ไงอะ
พูดอะไรไม่เจอกันนานอะไรเจอกันทุกวัน
พูดถึงในเรื่อง
เอาในเรื่องใช่ไหม แล้วยังไงอะ
อยู่บ้านมาเจอกันทุกวันจะเจอจนเบื่อแล้วตอนนี้ จำเป็นต้องชอบอะ เนี่ย ตบพี่อะไรกัน
เฮ้ยนี่เมีย
เดี๋ยวนี้สู้กูเหรอ
ชั่วโมงนี้ไม่รู้
แล้วอะไรจะตีกันละ
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อข่าวที่แรงล้างไก่
ไม่เคยคิดถึงใคร
โอ้ยายพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ก็แล้วแต่แม่
อะไร ช่างพบแต่แง่งอน
ช่างพบแต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
จะงองอนลำไป
อย่าคิดห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครประนามตำช้าก็ยังศรัทธาแม่ไม้
ไม่สิวิเศษ
คนละเพลงอันนั้นมันของยอดรัก
ไอ้ที่ที่พากูไปอ่ะ
ใครไปเชิญเรานามันช่างนำนา จริงหรือ
จริงสิ
ทางนู้น
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
เอาแน่สิ
อย่าเยี่ยวนะ
อย่ายั่วนะ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
อย่าอวดเดือย
จะอวดดี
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 งั้นพี่ไป
จากไปแห่งไหนลูกพี่
ก็จะไปเรียกแท็กซี่
ก็จะมาไล่เขาดี
ก็อย่ามาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิเราไม่ต้องมา
เจ้าเละพี่ก็รู้
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สางซา
พี่รักแต่แก้วตา
อย่าหวานปะ
โอ้ยเหี้ย กูยังไม่ได้ผิดเลยให้กูผิดก่อนแล้วค่อยตีดิ
อ๋อกูผิดเองขอโทษ
กูผิดก่อนแล้วค่อยตี
จำไม่ได้
เรามาดันประตูหลัง
รุ่นนี้ยังดันเหลือยุ่ยเป็นพนวม
จำอะไรไม่ได้
น้องแอม
แค่นี้มึงก็จำอะไรไม่ค่อยจะได้อยู่แล้ว
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับขอบคุณมากนะครับแม่คุณเน็ตหมดแน่เลยไม่ได้ดู
มึงใจเย็นๆสิ
ไอ้เหี้ยค่อยๆขยับมาแล้ว
กูบอกให้มาดูช่อง นพรัตน์แฟนเพจ หลงไปเปิดดูสอนรามน้ำเพชรไปแล้ว
เป็นเขาไลฟ์ด้วยเหรอ
ไม่รู้
บัดนี้ข้าแม่ทัพขวัญชัย หวั่นเกรงเหลือเกินว่า หากแม้สักวันหนึ่ง มีชายใหม่เข้ามาในชีวิตของฟ้าหญิง
ไปแน่เขาไปแน่
ไม่
ถ้าหนุ่มกว่าไปแน่
ไม่ตอบแทนเขาทำไม
ก็เกรงว่าฟ้าหญิงจะปันใจไปให้กับชายอื่น
ปีนี้เหี่ยว
ลืมเข้าไป
เหี่ยวยันหูเลย เหี่ยวเฮ้ยเพิ่งเห็นนะพี่ปีนี้เหี่ยวยันหูเลยนะ
มึง
มึง
พรุ่งนี้ไม่ต้องมานะ
เอ้า
ไฟมันสว่าง
ไม่รู้มึงเล่นกูก็มา
เฮ้ยมาแล้วมาด้วยครับ
แล้วมาอีกแล้ว
อันนี้แบ่งเปล่า
พี่นพมาอีกแล้วพี่นพ
อันนี้แบ่งเปล่า
นภัสพี่นภัส ที่ตอนแรกกูว่า เห็นมันนพรัตน์มาแอมเดี๋ยวต้องมาพวกเรา
ขอบคุณมากครับ
ย้อนกลับไปนพรัตน์อีกรอบ
กล่าวขอบคุณกล่าวขอบคุณ
เริ่มต้นใหม่
ขอบคุณเจ้าของพวงมาลัยนะครับที่นภัสที่มอบให้นะครับ
เมื่อไหร่จะถึง ค่ะ
ให้ผมคนเดียวครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องพูดก็ได้
แม่กูไปดูข่าวลุงพลแน่เลยนะ
จะไปถามทำไม
ก่อนที่มันฉันจะขึ้นเฝ้า ต้องไปดูแลความเรียบร้อยณเขตชายแดนองค์หญิงเดินทางล่วงหน้าไปก่อน ไปเถิดคนดี
เด็ดเพคะเด็ด
ดูแล
ดีกว่า
พี่จะลา
ไม่ต้องทำได้ไหม เอาแล้วไปแอมแล้วไปแอมแล้วเว้ยเดี๋ยวต้องหลุดจากแอมแล้วเป็นพวกเราละหลุดแอมแล้วเป็นพวกเราแน่
รักแต่ราชธิดา กว่าสิ่ง ใด
เฮ้ยเขาเรียกก็เหรอออกไปอ่ะแมวทองอ่ะ
จะเป็นคู่ เคียงข้าง
โอ้ยยั่วกูเลยฮะ
ไม่ห่างไกล
นี่ไปลำตรงนู้นได้ไหม แหมได้เงินแล้วมาลำลอยหน้าลอยตาตรงหน้ากูเลย
จงเชื่อใจ เมียรัก
ขอบคุณครับ
อย่าจบ
พี่ไว้ ขอบคุณครับ
สูงไปไหนเนี่ย
ติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ ฝากกดไลค์กด